แล้ว
ม
ก็เนี่ยเป็นวิธีการหาหาเงินของของธนาคารและหลักงานนี้
อืม
นะครับก็ก็
ก็มันเคยมีมันเคยมีผมเคยอ่านโจ๊กฝรั่งอ่ะเขาบอกเขาเนี่ยไอ้ค่าเปิดตู้นินิรภัยมันไม่ค่อยแพงมันมีคนที่เขาจะไปเมืองนอกนานไงสมมติว่า
ค่ะ อ่า
ครับ
เขาอยู่ที่รัฐหนึ่งแล้วเขาเขาเขาไม่มีที่จอดรถ
ไม่รู้จะเก็บไปไหน ค่ะ
อ่าแล้วเอ๊ะเออเขาไม่มีอะไรสักอย่างมันต้องจำไม่ได้เนี่ยเขาก็ไปใช้วิธีเช่าตู้นิรภัยเนี่ย
อืม
เพราะมันเสียถูกอ่ะ
อืม
อืม
อืม ครับ
อ่ะมีสายจะค่ะ
แล้วก็แล้วก็มีมีนั่นอีกนะอย่าลืมไอ้เอ่อบางทีนะในในอนาคตนะเวลาไปเข้าคิวต่อแถวคิวที่ธนาคารเนี่ยอาจจะถูกคิดเงินนะ
อืม
เคยเคยมีแล้วนะฮะในในในประเทศไทยนี่แหละนะครับคือ
ทำไมต้องทำไมต้องคิดสตางค์คะไปต่อแถว
เพราะว่าเปลืองเปลืองพลังงานพนักงานเขา
อ๋อตาย
อ่ะแต่ถ้า
คือคือ
ตายตายตาย
มันไม่ใช่ความผิดเรานี่ต้องไปต่อแถว
คือมีนะ มีนะในในสมัยหนึ่งเนี่ยนะธนาคารหนึ่งนะธนาคารต่างชาติเนี่ยนะฮะเขาไม่อยากให้ธนาเนื่องจากว่าเขามีสาขาเดียวอะตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
เขาเขาก็เลยบอกว่าที่จะมาให้ service การรับจ่ายเคาน์เตอร์กับกับ teller เขาเนี่ยเขาไม่อยากให้มาเพราะนั้นถ้าเกิดมาที่เนี่ยเขาจะคิดเงิน
อืมอืม
เขาให้ไปเขาเขายอมที่จะให้เอ่อเอ่อ ลูกค้าเนี่ยไปต่อคิวหรือทำ transaction กับที่ธนาคารอื่น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะอ่ะมีสายจากคุณผู้ฟังนะคะคุณปุ๊กสวัสดีค่ะ
อ่ะคุณปุ๊กครับครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะพอดีจะสอบเกี่ยวเรื่องกองทุนนะคะ ค่ะพอดีสนใจจะลงทุนนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดเราลงทุนนะคะตลาดหลักทรัพย์โดยตรงนะคะ
กองทุนครับ อืม อืม
กับการที่เราลงทุนในเรื่องของ
กองทุน
กองทุนของหลักทรัพย์ต่างๆหรือตามธนาคารนะคะ
ครับ
ค่ะตรงนี้หมายถึงว่าถ้าระยะเวลาเท่ากันนะคะ
คำถาม ฮะ
ผลตอบแทนจะเท่ากันไหมคะ
ไม่น่าจะเท่าครับเพราะว่ามันมีสิ่งสินค้าให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะครับ
อืม
อันนี้อันนี้เอาแค่ว่าเปรียบเทียบ
เอาหุ้นด้วยกันก็เหอะอ๋อ
เอาเป็นว่า หุ้นนะฮะหุ้น
ค่ะ
ซึ่งซึ่งหุ้นเนี่ยมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมครับ
อืม
กับกองทุนนะครับซึ่งก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าอาสมมุติเอาเป็นอย่างหุ้นเนี่ยสมมุติเราไปซื้อดัชนี
ค่ะ
นะครับดัชนีตลาดกองทุนดัชนีเราก็มีนะครับทีนี้
ค่ะ
อืม
ไอ้ตัวไอ้ตัวดัชนีที่จะไปซื้อโดยตรงเนี่ยณวันนี้เนี่ยนะครับสินค้าอันนี้มันก็อยู่ในรูปของเอ๊ะมันก็อยู่มันก็เป็นกองทุนเหมือนกันนะ
อี ทีเอฟ อ่าอ่าแต่เป็นกองทุนอ้างอิงอ่าฮะ
อีทีเอฟเนี่ย นะเป็นกองทุนอ้างอิงเพราะนั้นก็ ก็มันก็กลายเป็นกองทุนนะว่างั้นเถอะแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
อ๋อ
จะซื้อดัชนีของทั้งตลาดโดยตรงเนี่ยมันไม่มี
อืม
นะแล้วก็ในทางตรงข้ามคือกองทุนกองทุนที่จะซื้อหุ้นตัวเดียวเนี่ยมันก็ไม่มี
อ๋อก็ค่ะ
อืม
นะครับ
อ๋อค่ะก็
คือผลตอบแทนเนี่ยมันมันมันต่างกันอยู่แล้วครับเพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเขาเอาเงินเราไปรวมๆกันแล้วก็ไปซื้อหุ้นหลายๆตัวแล้วก็บริหารจัดการให้มันได้ผลตอบแทนตามนโยบายเขาอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประกอบการของบริษัทนั้นๆแล้วก็เมื่อผลประกอบการดีเอ่อผู้ลงทุนเห็นว่าเอ๊ะบริษัทนี้ดีก็เข้ามาซื้อซื้อขายขายหุ้นตัวนั้นที่อยู่ในตลาดไงฮะเพราะนั้นมันก็จะไปขึ้นอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ
demand supply อะไรต่างๆของความต้องการซื้อขายของหุ้นตัวนั้นๆอ่า
ณวันนั้น ค่ะ
เพราะนั้นราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอะไรของมันไปนะฮะ
อ๋อก็ ค่ะ อ๋อก็คือถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือถ้าลงทุนในตลาดหุ้นถ้าเราสามารถมีความรู้นะคะ
อือฮึ
เราก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในการที่ลงกับกองทุนในระยะเวลาเท่าๆกันใช่ไหมคะ
อืมก็ไม่เสมอไปอยู่ดีฮะ คือคือต่อให้คุณมีความรู้ดีกว่าแต่บางครั้ง
อ๋อ ค่ะ
เอ่อราคาหุ้นมันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปแบบที่คุณคาดหวังซะทุกครั้งนะฮะ ส่วนกองทุนรวมเนี่ยมันเหมือนเราให้คนอื่นเขาไปช่วยบริหารให้อ่ะ
อืม ค่ะถ้าสมมติเราเราลงเฉพาะกองทุนในส่วนของหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ไม่ได้เป็นกองทุนรวมนะคะ
ยังไงฮะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคำว่ากองทุนรวมเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงก่อนนะฮะคำว่ากองทุนรวมเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
กองทุนรวมเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนในหุ้นเราก็เรียกว่ากองทุนหุ้น
อืม
กองทุนรวมเอาเอาเงินไปซื้อพันธบัตรเราก็เรียกว่ากองทุนรวมพันธบัตร
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้น อย่าเข้าใจผิดว่าคำว่ากองทุนรวมเนี่ยลงทุนในหุ้นเท่านั้น
อืม
นะครับกองทุนรวมมีหลายประเภท
อืมค่ะ
ครับ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
กองทุนรวมเอาเงินไปฝากแบงก์ไม่เฉยๆก็มี
อืม
นะครับ
อืม
เพราะนั้น
หรือไปซื้ออะอะไรล่ะไปซื้อไปเช่าอสังหาริมทรัพย์อ่าก็
ค่ะ
ก็มีนะเพราะนั้นคำว่ากองทุนรวมเนี่ยอย่าอย่าคิดว่าเขาแค่ซื้อหุ้นเท่านั้น
มีอ่า อืม
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วหมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างกองทุนนะคะรวมกับกองทุนที่มีเงินปันผลนะคะ เราอาจจะเน้นในเรื่องของหุ้นเป็นหลักนิดนึงนะคะตรงนี้เห็นบอกว่ากองทุนในส่วนของกองทุนที่มีเงินปันผลนะคะมันจะทำไปถ้าเกิดว่าเขาจ่ายเงินปันผลให้เราแล้วนะคะเขาก็จะไปหัก
อืม
หมายถึงว่าหักจากกำไรที่เราเคยได้ก่อนหรือต้นทุนอย่างนี้ใช่หรือเปล่าคะเพื่อมาจ่ายเงินปันผลให้กับเราอะค่ะ
อืม
สำหรับเอาเอาเอาเทียบแล้วกันนะฮะสมมุติว่าเราซื้อหุ้น
ฮะ
แล้วหุ้นจ่ายเงินปันผลมาให้เราโดยตรงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้เงินปันผลเนี่ยเราก็ได้ได้รับมานะฮะแล้วก็อาจจะให้เขาหักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เราได้มาเนี่ยมันก็อยู่ในกระเป๋าเราโดยตรงนะครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อกองทุนหุ้น
อืม
กองทุนหุ้นเอาเงินไปซื้อหุ้น
ค่ะ
อืม
นะฮะบริษัทธนาคารอะไรก็ว่าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บริษัทพวกนั้นจ่ายเงินปันผลมาให้ที่กองทุน
อืม
ค่ะ
นะครับ กองทุนได้เงินปันผลมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
กองทุนก็จะหักค่าใช้จ่ายของเขา
อืม
แล้วเขาอาจจะจ่ายออกมาในรูปใดก็ได้ในสองแบบหนึ่งคือจ่ายมาเป็นรูปของเงินปันผล
อืมหรือ
นะครับ
อ๋อค่ะ
สะสมไว้เลย
หรือว่าหรือว่าสองนะฮะไม่จ่ายเงินปันผลแต่เนื่องจากว่าเขาได้รับเงินปันผลไปเข้าในกองทุนเนี่ยมันก็จะทำให้มูลค่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยมันสูงขึ้นราคาของเขามันสูงขึ้น
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งคุณคุณก็อาจจะขายออกแล้วได้กำไรมาแทน
ครับ
นะครับ
อืมก็คือค่ะ
โดยโดยปกติแล้วเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อขายหน่วยลงทุนเนี่ย จะไม่เสียภาษี
อืม
อืมเหรอคะ
นะเพราะฉะนั้นโดยโดยปกติเนี่ยคนธรรมดาก็จะไม่ค่อยอยากจะได้เป็นเงินปันผลจากกองทุน
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะเอ๊ะแล้ววันนั้นพอดีว่าได้ยินได้ยินว่าในส่วนของรายการนะคะ
ฮะ
มีบริษัทอะไรนะคะที่สามารถที่
โก้
ซิโก้ซิโก้อืม
จะลงทุน ในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็คือหักผ่านบัญชีนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นลงทุน
ตัวนั้นคือ
ซิโก้
สะสมค่ะ
ของของบลจอะไรคะ
บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ฮะ S I
ซิโก้
S I
อ๋อ
C C O
ค่ะพอดีวันนั้นฟังไม่ทันนะคะคือหมายถึงว่าเราจะต้องลงทุนหุ้นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะที่เราคิดว่าตัวนั้นจะมีผลประกอบการที่ดี
อืมอืมอืม เขา คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าเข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 าจะเอาเฉพาะ SET fifty ไงฮะคือเอาเอาหุ้นที่มันอยู่แบบมีการซื้อขายเยอะๆเนี่ยห้าสิบตัวแรก
อ๋อ
แล้วก็เราเลือกได้ในห้าสิบตัวนั้นตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เลือกลงทุนแบบสะสม
อ๋อค่ะแต่ว่าก็คือเขาจะมีวันเลยใช่ไหมคะว่าต้องหักผ่านบัญชีวันที่เท่านี้เท่านี้สมมติวันที่หนึ่งนะคะทุกวันที่หนึ่งเขาจะต้องหักแล้วไม่ว่า
ใช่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  ครับ
หุ้นตัวนั้นจะราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีกำหนดระยะเวลาไหมคะว่าต้องกี่ปีหรือว่าเราเป็นคนที่
ไม่มีฮะไม่มีฮะ ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มีแล้วแต่มันเหมือนโครงการเปิดให้กองทุนเปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าคุณจะซื้อสะสมคุณก็คงต้องสัก หกเดือนปีหนึ่งมั้ง เอ่อไม่อย่าอย่าไปไปพันกับกองทุนเนี่ยเดี๋ยวงงมันก็คือว่าคุณก็แค่
อ๋อค่ะ
นี่คือหุ้นเป็นตัว
ไปซื้อหุ้นเป็นตัวตัวนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวกับกองทุน
ค่ะ
อ่าไม่เกี่ยวกับกองทุน
นะคะ
อ๋อค่ะเออนี่ไม่แน่ใจว่าพอจะมีเบอร์โทรไหมคะเผื่อจะได้โทรไปสอบถามนิดนึงนะคะ
อืม อุ้ยผมไม่ได้ ผมไม่ได้ติดมือไว้
จริงๆเราก็มีอะเนาะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นำติดมาเดี๋ยวยังไงขอติดเป็นการบ้านพรุ่งนี้ให้คุณรัชพลไป
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ
ถามไถ่มานะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็บอกแล้วกันแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะมีจัดสัมมนากำลังหา ห้องหาอะไรที่ตลาดหลักทรัพย์อยู่นะฮะเข้าใจว่าปลายปลายเดือนเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราหาให้ก็ได้เบอร์หลักทรัพย์
อ๋อ
ครับ
ซิโก้นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวติดตามฟังช่วงหน้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอตอบให้แล้วกันนะฮะ
อ๋อหลักทรัพย์ซิโก้นะคะ
ครับ ครับแต่แต่ทางที่ดี
ค่ะ
ค่ะ
คุณคุณคุณปุ๊กป่ะฮะ
คุณปุ๊กใช่ค่ะ
ปุ๊กค่ะ
อ่าคุณปุ๊กอาจจะต้องมาเนี่ยนะมาสำนงสัมมนาเขาหน่อยนะ
ค่ะ
คุณปุ๊กจะได้เข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ฮะอืมอืม
เอาเราวันนี้ขอบคุณนะคะคุณปุ๊ก
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดี
ครับครับครับ
เรามีอีกสายหนึ่งคุณโส
ค่ะ
เอาสั้นๆสั้นๆอ่ะคุณสมพลฮะ
พลเดี๋ยวขอสั้นๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
คุณสมพลอยู่ไหมเนี่ยอ่ะ
คุณโสพลเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญ
ครับ
ผู้ดำเนิน
ค่ะ
อ่ะเอา
รายการทั้งสามท่านนะครับ
ครับเชิญเลยฮะอ่ะ
เอ่อขอเรียนขอเรียนถามหน่อยครับว่าเอ่อตอนนี้ผมจะฝากเงินกับธนาคารมันมีโฆษณาทางโทรทัศน์นะฮะกสิกรไทยเป็นขั้นบันได
อืม อืมแล้ว
เอ่อเงินเงินเงินเอ่อดอกประมาณ สามจุดห้า นะครับ
ดอกเฉลี่ยหรือว่าอะไรล่ะ
ดอกเฉลี่ยดอกดอกเฉลี่ยเป็น สามจุดห้า
อ่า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 
เขาจะมีเรื่องขั้นต่ำไปขึ้นไปนะฮะประมาณ
ครับ
อ่ะประมาณปีหนึ่งเนี่ยไม่ทราบแล้วอีกอันนึงเป็นของ ที เอ็ม บี อะฮะเอ้มีอะฮะแต่เขาบอกว่า
อืม อืม
สามจุดห้า นี่จะฝากจะถอนอะไรก็เขาก็ให้ สามจุดห้า นะครับ
อืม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 
ผมผมสงสัยว่าทำไมมันถึง
คำถาม
มันต่างกันนะฮะทำไมแบบว่าอันนี้เป็นขั้นบันได
อ้าวเขาก็เป็นเทคนิคเขา <laughs> เขาเป็นเทคนิคเขาไงฮะ
อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นผู้ฝากนี่เราก็ควรจะเอา จะฝากแบบไหนเนี่ยคือผมผมมีผมคิดว่าฝากระยะสั้นนะฮะคือจะพักเงินไว้สักระยะสั้นอย่างเงี้ยก็น่าจะ
อ๋อ ระยะสั้นคุณฝากฝากแบบขั้นบันไดคุณได้น้อยอยู่แล้วฮะเพราะว่า
อ๋อ
ดอกแบบขั้นบันไดพวกนี้เนี่ยระยะแรกๆเช่นสามเดือนแรกห้าเดือนแรกดอกมันจะต่ำเพราะว่าเขาต้องการให้คุณฝากยาวๆไง
ครับ แต่ของที
แล้วมันก็จะขึ้นไปถึงสี่จุดห้าเลยนะ
ที เอ็มบีหรืออะไรที่เขาเป็นมีเขาบอกว่า สามจุดห้า จะฝากเมื่อไหร่จะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ตัวนี้ขึ้นยังน่ายังเงื่อนไขดีกว่าดีครับ
อ่าใช่ใช่แต่แต่ก็ทำนองเดียวกันนะว่าถ้าเกิดคุณไม่ตามกำหนดระยะเวลาเขาเนี่ยเขาก็มีปรับลดดอกเบี้ยใช่ไหมคุณเรืองวิทย์
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้ดูรายละเอียดดีๆนะครับเพราะว่า
อ่า อืมอืมอืม
เอ่อดูตอนรายละเอียดว่าถ้าเกิดถอนก่อนกำหนดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
ขั้นบันไดอันนี้ไม่ทราบขั้นสูงสุดหรือจะแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิด
อ่า
ที่ครับแต่ตัวเฉลี่ยแล้วมัน
ใช่ไหมครับ
สามจุดห้า แต่
ใช่
ใช่
ตอนนี้ผมสนใจของ
นะครับเพราะฉะนั้นจะจะ อ่าเพราะฉะนั้นความหมายคือว่าก็ต้องอยู่ให้จนจนครบนะฮะ
ผมมี ครับ
ถึงจะได้ไอ้สามจุดห้าโดยเฉลี่ยนั้นนี่เนี่ย
อืม
อันนี้คือผมไม่ขั้นบันไดเป็นของทหารไทยอะฮะ
นะครับ
ที เอ็ม บี อะฮะที
อืมก็
เอ็ม บี อย่างเงี้ย
ครับ
ก็อันเนี้ยอย่างที่ว่าคุณต้องไปดูไงว่าในกรณีที่คุณเอ่อไม่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาเขาเนี่ยเข้าใจว่าเขาหักกลับมาเป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์อะไรอย่างนั้นแหละ
ก็ เปล่าแต่ไม่แต่เขาคนเขาไม่มีหักอะไรเลยนะฮะ
ไม่ผมผมผมคิดว่าไม่อย่างนั้นนะคุณไปดูรายละเอียดนะเพราะถ้าผมจำ
คือ เขาต้องดูรายละเอียด
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาให้ก่อน เขาเหมือนว่าเขาคิดให้คุณสามจุดห้าไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณออกก่อนระยะเวลาเนี่ยเขาก็
อ๋อ อ๋อ ครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมผมต้องไปศึกษารายละเอียดตรงนี้
กลับคืนกลับอ่ะ อ่
อ่าขอบพระ
อีก
า
คุณ
ทีนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มากค่ะคุณโสพลสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณเรืองวิทย์คุณดนุพล
ครับ
ครับครับ
พรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าสำหรับคุณฟังที่ถามไถ่เรานะคะในเรื่องของ
อ่าเทสโก้โลตัสใช่ไหมอืม
กองทุนอสังหาเทสโก้โลตัสนะคะวันนี้ค่ะเราจะได้คุยกับทางด้านของผู้บริหารเลยนะคะซึ่งจะได้มา
อืม
ให้รายละเอียดกับเรานะคะสักครู่เดียวค่ะ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ เลือกสร้างโอกาสเพิ่มผลตอบแทน กับกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร
ทุกท่านครับ ถ้าคุณคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน คุณคิดถูก แต่ถ้าคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆผลตอบแทนก็พอๆกัน คิดใหม่ครับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน แต่ผลตอบแทนต่างกัน เลือกให้ดี เลือกที่ใช่ เลือก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ของบลจ.บัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือธนาคารกรุงเทพ โทร หนึ่ง สาม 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 การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน